สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนล นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตนะคะบันไดนะ วันนี้ก็เริ่มก่อ บันได นะคะ อันนี้คือบันไดด้านหลังนะคะบ้านด้านหลัง หลังบ้านนะคะ แล้วก็เรามาดู ก่อผนังก็ได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็มาดูบันไดด้านหน้า อันนี้คือด้านทางขึ้นนะคะ ก็จะเป็นประตูไว้ประมาณสองเมตรนะคะ อันนี้ก็ผนัง ด้านหน้านะคะ อันนี้บันไดขึ้นตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ก็เสร็จแล้ว นะคะ การก่อนะคะ เหลือไว้สำหรับเทปูนนะคะ เทปูน วันนี้ก็เอาทรายมาใส่ไว้เต็มหมดแล้วนะคะ เนาะ วันนี้ก็จะเริ่มก่อสร้าง เพิ่มขึ้นนะคะ ดูว่าจะมีที่ไหนอีกนะคะ เสือก็ตัดต้นไม้อีกแล้วนะคะ ตัดแต่งกิ่งต้นไม้อีกแล้ว นะคะ ก็ถ่ายวิวให้ดูนะคะ ว่านี่นะคะ ตัด อ่า ปาล์มต้นปาล์มนะคะ ออกเยอะเลยเนาะ นะคะ อันนี้ก็ก่อ ก่อเพิ่มแล้วนะคะ ก็ทำเป็นขั้นๆแล้วนะคะ ก่อเป็น ก่อเป็นรอบๆไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาดินมาใส่ เอาทรายมาใส่นะคะ ใช้ทรายใส่แล้วก็ ค่อยเทนะคะ ด้านหลังก็ก่อเสร็จนะคะ ต่อจากเมื่อวานนะ เมื่อวานก่อแค่อ่าส่วนตัวใหญ่ๆเนาะนะคะ วันนี้มาดูว่าเขาก่อตรงไหนอีก ผนังด้านหลังนะคะ เริ่มก่อแล้วนะ ด้านข้างนี้ก็เหลือประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเริ่มก่อด้านหลังแล้ว นะ อิฐมวลเบานะคะ ป้าดาใช้อิฐมวลดับ อิฐมวลเบานะคะ ตอนนี้ก็ ก่อได้ประมาณนี้นะคะ ดูด้านหน้าอีกครั้งนะคะ อันนี้ก็บันไดด้านหน้า ก็จะเสร็จเลยนะคะ รถก็นำเอาหิน คลุกนะคะ นี่คือหินคลุกนะคะ หินคลุกมาส่งเนาะ ก็เอาไว้สำหรับขนใส่ในขั้นบันไดนะคะ มันจะได้หินคลุกนี่มันก็จะแน่นไปในตัวนะคะ นี่ก็ น่าจะประมาณ กี่คิวเนี่ย สองคิวได้ไหมน่าจะประมาณสองคิวหรือคิวเดียวเนี่ย น่าจะสองคิว หรือห้าคิว <laughs> ป้าดาเขาไม่รู้คิวนึงประมาณไหนนะตักกี่ตักเนาะ ที่น่าจะประมาณ สองถึงสามคิว นะ ก็น่าจะเอาไปใส่บันไดอ๋อถมตรงนี้นะคะป้าดาทำ อ่าทางทางอ่าบันไดลงฝั่งนี้อีกอีกด้านหนึ่งนะ ก็จะก่อขึ้นไปเนาะแล้วก็เอา เหมือนก่อขึ้นไปแล้วก็ใส่ เอาอิฐคุกมาใส่ตรงขั้นบันไดนี่นะคะนี่เลย เสร็จแล้วเราก็จะวางด้วยเหล็กนะคะ วางด้วยเหล็กแล้วก็ นี่เลยทำวางเหล็กแล้วมาชมนะคะนี่นะคะ เสร็จแล้วก็ เทปูนนะคะ อันนี้ก็ด้านข้างตรงนี้คือประตูนะคะความกว้างประตูก็ประมาณนี้นะคะ ผนัง อันนี้ก็ ถ่ายให้ชมวิว <laughs> ให้ชมวิวอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ลุงเสือชอบโชว์วิวมากเลยนะคะบรรยากาศนี่นะคะ ด้านข้างก็ก่อเสร็จแล้วจะเว้นแต่เฉพาะช่องบันไดนะคะ อันนี้ก็บันไดขึ้นตู้คอนเทนเนอร์นะคะ มีบันไดด้านหลังอีกนะ ข้างสำหรับลงไปห้องน้ำนะคะ แต่ก็จะทำขึ้นสูงระดับเดียวกับ เกือบระดับเดียวกับประตูจะทำสูงประมาณนี้นะคะ แต่ด้านข้างน่าจะทำสูงหน่อยเพราะว่าน่าจะใช้ทำบันไดประมาณห้าขั้นนะคะด้านข้าง อันนี้ก็ลุงเสือก็ ถ่ายด้านข้างให้ดูว่าก่อด้านข้างสวยมากเลย ก็เหลือฉาบนะคะ อันนี้ก็ประตูก็จะขึ้นทางนี้ เปิดด้านข้างนะคะ คาดว่าอ่า พรุ่งนี้ก็จะเท เทคานนะคะหรือไม่ก็ต้องไปก่อฝั่งนู้นก่อนโอ้ผนังด้านหลังเสร็จหมดแล้วโอ้ ผนังด้านหลังนี่ก่อขึ้นมา ระดับเดียวกันแล้วที่ที่จะอ่าเท เขาเรียกอะไรทับหลังเนาะเททับหลังนะคะเพื่อจะ อ่าตั้งวงกบขอเอาไว้สำหรับตั้งวงกบ อ่าหน้าต่างนะคะต้องเททับหลังก่อนแล้วก็ถึงจะก่อขึ้นใหม่อีกนะคะ อันนี้ก็วาง เหล็กเสร็จ นะเพื่อที่จะทำ บันไดนะบันได ก็ดูแล้วก็กว้างเหมือนกันนะคะ นี่นี่ประตูน่าจะแปดสิบนะคะ ใช้ประตูไม้สักอ่า นะคะ ที่เอาไปจากที่บ้านป้าดาที่นี่นะคะ ป้าดาแกะออกน่าจะประมาณสามบานเนาะ นะคะ แล้วก็ ใช้ไม้สักทำประตูหลังนะคะ ประตูหน้าใช้ กระจกนะคะ ประตูกระจกนะคะ ด้านข้าง อันนี้เป็นด้านข้างนะคะ ส่วนตู้คอนเทนเนอร์เราไม่ได้ปิดนะคะ เราไม่ได้ปิด ด้านข้างฝั่งโน้นนะคะ เพื่อจะเอาไว้มองมองวิวนะ อันนี้คือด้านหน้าก็ก่อระดับนี้นะคะ ไว้เททับหลังก่อนนะคะ อันนี้เขาก็ไม่รู้ทำอะไรนะ แซะๆนะคะ ดายังมองไม่ค่อยออกนะคะ ว่าเขาจะทำยังไงนะ น่าจะมาก่อฝั่งนี้ แต่ว่าเอาไว้ขึ้นก่อนนะคะ เพราะว่า ยังต้องขนทราย เอ๊ะ ขนหินคลุกเนาะ มาวาง ฝั่งนี้น่าจะเทฝั่งนี้เสร็จนะคะ ส่วนนี้ก็ผสมแล้วก็เท เทฐานก่อนแล้วค่อยก่อขึ้นไป แล้วก็ใส่หินคลุกนะคะ แล้วก็เททับข้างบนนะคะ ดูว่า จะออกมารูปแนวไหนนะคะ อันนี้เทฐานของบันได ที่จะลงมาก็จะมาทำบันไดลงมานะคะ นี่เลยนะ เทแล้วนะคะ ประตู เอ้ย บันไดหน้าก็เริ่มเทแล้วนะคะ ยังเหลืออีกอันนึงที่ยัง น่าจะผสมไปเรื่อยๆนะคะ ผสมแล้วก็เทไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ เป็นความก้าวหน้าของการทำบ้านสาวดานะคะ
เอาเลย ได้ไหมเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
ตอนนี้ทำบันไดกับก่อผนังนะคะ ไว้พรุ่งนี้น่าจะเททับหลังแล้วนะคะ ทับหลังก็น่าจะรออีกวันหนึ่งถึงจะแกะแบบได้นะคะ ก็ต้องใช้แบบก่อทับหลังนะคะ
หืม
เพื่อเอาไว้วาง แนวของกระจก หน้าต่างนะคะ กรอบ กรอบหน้าต่างไม่ใช่เราก็ไม่รู้ใส่กระจกหรือเปล่านะคะ ก็น่าจะเป็นกรอบหน้าต่างนะคะ ก็ต้องเททับหลังนะคะ แล้วก็ เหมือนเท อะไรอะ ด้านข้างเนาะ ด้านข้างไม่รู้ว่าเขาจะต้องเทไหมนะคะ คิดว่าต้องเทนะคะ เพราะว่าถ้าใส่กระจกอะมันต้องมีตัวยึด สำหรับกระจกนะคะ คลิปนี้ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวดา
อันนี้เหยียบได้ยัง นะ เนี่ยนะ
ให้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ สั่นกระดิ่งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง นะคะ นี่ก็เทเสร็จแล้วนะคะ ด้านประตูด้าน อ่าด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ของตู้คอนเทนเนอร์เนาะ นะคะ ก็เราก็จะทำบันไดออกมา แล้วก็ เดินลงฝั่งนี้นะคะ ด้านหลังเนาะ นะคะ นี่เราก็รอชมกันพรุ่งนี้นะคะ เพราะวันนี้นี่น่าจะรอ อ่า